ขายของราคาถูกเพราะฉะนั้นคนจะเข้ามาซื้อกันเยอะนะครับแล้วก็ดูจังหวะที่ไม่ค่อยจะมีคนอยู่ตรงบริเวณนั้นเท่าไหร่เลือกหยิบสินค้าที่ราคาสูงๆอย่างเช่นสุราต่างประเทศเครื่องดื่มบำรุงกำลังแล้วก็นมซุกซ่อนตามอวัยวะต่างๆแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะใช้วิธีหนีบไว้ที่ใต้กระโปรงนั่นเองนะครับแล้วก็อาศัยช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็นหลบเลี่ยงพนักงานออกจากห้างสรรพสินค้าไปหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเดินไปที่รถยนต์ที่เพื่อนร่วมแก๊งเนี่ยจอดรอรับของอยู่แล้วก็ย้อนกลับเข้ามาขโมยสินค้าอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำวันหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งต่อหนึ่งห้างสรรพสินค้าแล้วก็ตระเวนทำมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ
โอ้โห แบบนี้ได้ของไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
กลับมาดูสภาพน้ำท่วมกันตอนนี้ไปที่จังหวัดเชียงรายนะคะหลังจากที่มีภาวะฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องค่ะที่จังหวัดเชียงรายนะคะก็เลยทำให้เกิดน้ำป่าทะลักแล้วส่งผลให้มีชาวบ้านอยู่เก้าคนค่ะเขาติดอยู่ที่กลางเกาะกลางแม่น้ำเลยนะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยต้องใช้เรือท้องแบนเข้าช่วยเหลือชาวบ้านเก้าคนที่ไปติดค้างอยู่กลางเกาะในแม่น้ำจันทร์หลังที่ข้ามไปเก็บข้าวโพดนะคะแต่ว่าขากลับเจอน้ำป่าค่ะซึ่งหน่วยกู้ภัยก็สามารถช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยทุกคนท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากนะคะทั้งนี้ผลพวงมาจากฝนตกติดต่อกันยาวนานกว่าห้าชั่วโมงจนทำให้น้ำป่านั้นไหลหลากลงมาสู่แม่น้ำจันทร์ล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างรวดเร็วในพื้นที่ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายชาวบ้านกว่าร้อยหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนค่ะสำหรับพื้นที่ภาคเหนือในระยะนี้ยังคงต้องระวังฝนตกหนักที่จะส่งผลกระทบให้พื้นที่เกิดเสี่ยงต่อการเกิดน้ำป่าแล้วก็ดินถล่มน้ำล้นตลิ่งได้อีกโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่และลำปางขอให้ระวังอย่างใกล้ชิดไปจนกระทั่งถึงวันที่เก้าสิงหาคมนี้ ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาชาวนาในตำบลกระจิวอำเภอภาชีได้เข้าแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากถูกมือดีแอบขุดคันนากั้นน้ำจนทำให้น้ำฝนที่ขังอยู่เหนือแปลงนาไหลทะลักเข้ามาท่วมนาข้าวที่กำลังหว่านอยู่สูงเกือบสี่สิบเซนติเมตรแล้วนะคะจนกระทั่งเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ก็กำลังงอกเงยต้องมาจมอยู่ใต้น้ำจากการตรวจสอบพบว่ามือดีได้ขุดคันนาส่วนที่เป็นคันกั้นน้ำจนขาดเป็นร่องยาวกว่าห้าเมตรทำให้น้ำท่วมนาของชาวบ้านเสียหายไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยไร่ค่ะ
ส่วนที่ปากีสถานยังคงเผชิญกับอุทกภัยครั้งใหญ่นะครับล่าสุดต้องมีการอพยพประชาชนกว่าครึ่งแสนออกจากพื้นที่เสี่ยงส่วนที่จีนและอินเดียก็ยังคงต้องเผชิญกับฝนตกและก็น้ำท่วมระลอกใหญ่ครับ เจ้าหน้าที่ปากีสถานกำลังอพยพประชาชนอย่างน้อย ห้าแสน คนในพื้นที่เสี่ยงทั้งหมด สิบเอ็ด จุดในแคว้นซินทางใต้ของประเทศนะครับเนื่องจากว่าเกิดฝนตกหนักอีกระลอกทางการออกประกาศเตือนครับว่าจะเกิดน้ำท่วมครั้งรุนแรงในพื้นที่เกษตรและก็พื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำอินดัสขณะที่พื้นที่ทางเหนือในรัฐปัญจาบก็มีการอพยพอย่างต่อเนื่องครับผู้ประสบภัยบางส่วนต้องเดินลุยน้ำด้วยเท้าเปล่าออกจากพื้นที่ขณะเดียวกันก็มีคำเตือนนะครับว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักอาจจะทำให้น้ำในเขื่อนไหลทะลักแหล่งที่อยู่อาศัยอาจจะถูกน้ำท่วมจนกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ได้ ยู เอ็น ออกมาเปิดเผยครับว่าอุทกภัยครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ แปดสิบเอ็ด ปีในครั้งนี้ทำให้ชาวปากีสถานได้รับผลกระทบกว่า สี่ ล้านคน ไปที่จีนนะครับพื้นที่ทางเหนือเกิดฝนตกหนักลงมาอีกในมณฑลเหลียวหนิงและก็เหอหลงเจียงรวมถึงมองโกเลียในเหอเป่ยและซานตงเขื่อนหลายแห่งต้องเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนครับขณะที่เมืองจี้หลินก็ต้องมีการระดมทหารมาช่วยสร้างสะพานชั่วคราวข้ามแม่น้ำสงหัวเพื่อที่จะจัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัย ส่วนที่อินเดียครับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเมื่อวานนี้นะครับก็ทำให้เมืองลาดักซึ่งอยู่ในแคว้นแคชเมียร์ในส่วนปกครองของอินเดียเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็มีดินโคลนถล่มมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยห้าสิบเก้าคนบาดเจ็บสองร้อยคนบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลและวิทยาลัยได้รับความเสียหายนะครับกองทัพก็ได้ระดมทหารมาช่วยกู้ภัยและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วครับ
ปิดท้ายกันด้วยกิจกรรมดีๆนะคะส่งเสริมให้คนปลูกผักแล้วก็ขายผักปลอดสารพิษนะคะก็จัดกิจกรรมขึ้นมาโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ค่ะร่วมกันกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะจะทำโครงการผักปลอดสารพิษส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดีเขาจัดกิจกรรมนี้กันนะคะที่
ครับ
ตลาดอตกจตุจักรวันที่แปดสิงหาคม สิบนาฬิกาถึง
ครับ
สิบสองนาฬิกามีศิลปินดาราไปร่วมมากมายนะคะอย่างแกรมมี่เนี่ยนะคะก็มีชาชาไป อาร์ เอส ก็มีแบงค์แบล็กวานิลานะคะแล้วก็มีเบลเกอรี่เบอรี่จากช่องสามก็มีน้องซีฉัตรประวีแล้วก็มีน้องชามด้วยนะคะ
ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับสนุกแน่นอนนะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแตกประเด็นนะครับคาราวานข่าวสามลงพื้นที่ด้วยพระเมตตาจากฟ้าสู่ดินวันสุดท้ายครับ
ไม่มีเสียงไหนทำให้เรามีความสุขได้ขนาดนี้ ไม่มีคำทักทายใดทำให้เราตื่นเต้นได้ได้แบบนี้ ไม่มีภาพอะไรทำให้เรายิ้มได้เท่าภาพนี้ ทุกช่วงเวลาเป็นเรื่องสำคัญหน่อยดูแลด้วยแอนมัม
พัฒนาสูตรไปอีกขั้น มี จี เอ ดี เอช เอ และโฟเลตสูง เพื่อพัฒนาการที่สมบูรณ์ของครรภ์มารดา
ไม่มีเวลาไหนวิเศษสุดเท่าเวลานี้เลยค่ะ
แอนมัม
เป็นแฟนกันนะ
วันง่ายๆ เหมือนแพ็กเกจวันนาทีละหนึ่งบาท ไม่จำกัดเวลาและเครือข่ายจาก ดี แท็ก อืมเหม็นกลิ่นอับจังเลยอะ
หมดปัญหาเพราะคืนนี้เปาซิลเวอร์นาโนมาท้าซัก
เอาลองดู
ด้วยพลังซิลเวอร์นาโนช่วยขจัดแบคทีเรียลดกลิ่นอับทุกขั้นตอนซัก
อืมไม่เหม็นอับแล้ว
หอม เปาซิลเวอร์นาโนสูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด
สดใสกับทุกจังหวะชีวิตที่งดงาม สดใสด้วยชีวิตเหนือระดับกับเครื่องซักผ้าอัจฉริยะใหม่จากฮิตาชิ Hello tomorrow. Hitachi.
ก็วันนั้นของเดือนน่ะ มันทั้งร้อนทั้ง อับชื้นนี่นา <laughs> ลองนี่โมเดสใหม่ด้วยผิวหน้า Thermo Control ที่มีรูระบายความร้อนและความอับชื้น ซึมซับรวดเร็วไม่ซึมเปื้อนโปร่งแห้งสบายเหมือนมีพัดลมพิเศษ ทีนี้ก็สนุกได้เต็มที่
โมเดสการปกป้องที่สบายกว่า
ขอเชิญพระสงฆ์นิกรไทยร่วมแสดงความรักต่อแม่ของแผ่นดินในงานมหกรรมร้อยใจร้อยมาลัยร้อยล้านดวงใจเทิดไทยราชินีร่วมแสดงความจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ร่วมลงนามถวายพระพรออนไลน์
รวมพลคนพับกระดาษมากที่สุดในโลก
ให้ชาวโลกรับรู้ว่าคนไทยมีหัวใจให้แผ่นดิน
ในวันที่ หก และ เจ็ด สิงหาคมนี้ ณ อาคาร เจ็ด และ แปด ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ คุณวิทยวัฒน์เนี่ยแม้ว่าอายุจะมากแล้วแต่ทำไมยังดูสดใสจังเลยครับ เพราะผมทำประกันโครงการเมืองไทยสูงวัยยิ้มยิ้มครับอันนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ยิ้มก่อนเพราะสมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี ยิ้มยาวคุ้มครองชีวิตถึงอายุ เก้าสิบ ปี และยิ้มเต็มที่เพราะคุ้มครองชีวิตสูงสุด สองแสน บาท โดยไม่ต้องตรวจสุขภาพ และไม่มีคำถามสุขภาพครับ โทรเลยครับ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้าโครงการเมืองไทยสูงวัยยิ้มยิ้มพิเศษคุ้มครองอุบัติเหตุสาธารณะสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญา อย่างผมเนี่ยเบี้ยประกันเพียงวันละ ห้า บาท โครงการเมืองไทยสูงวัยยิ้มยิ้มเรายิ้มได้ลูกหลานก็ยิ้มได้โทรเลยครับ
เมืองไทยประกันชีวิต
พบความงามที่โลกตะลึง ใหม่แป้งมิสทีน Number One Pearl Gold ผสมผงทองคำแท้ ช่วยให้ผิวหน้าดูเปล่งประกายไปอีกขั้น พร้อม Oil Catcher ช่วยดูดซับความมันทุกช่วงเวลาที่ใช้ ใหม่แป้งมิสทีน Number One Pearl Gold
มิสทีนมาแล้วค่ะ
คาราวานข่าวสามด้วยพระเมตตาจากฟ้าสู่ดินนะครับตลอดสัปดาห์นี้เราได้ติดตามโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถไปในหลายพื้นที่ครับและด้วยพระเมตตาและความห่วงใยจากพระองค์ท่านนะครับก็ยังครอบคลุมไปถึงเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วด้วยแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะก็ได้ก่อให้เกิดโครงการมากมายค่ะที่เป็นประโยชน์ต่อราษฎรสร้างงานสร้างอาชีพนะคะแล้วก็ยังทำให้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี้ยดีขึ้นบนถิ่นฐานของตัวเองด้วยและวันนี้ล่ะค่ะคุณสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะตอนนี้อยู่ที่น้ำตกแม่สาน้อยสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จะรายงานสดมาจากที่นั่นนะคะคุณสายสวรรค์คะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ คุณภาสิทธิ์คุณปานระพีค่ะดิฉันอยู่ที่น้ำตกแม่สาน้อยค่ะ ซึ่งมีน้ำไหลฉ่ำเย็นตลอดทั้งปี นี่เป็นจุดเล็กๆ จุดหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำผีเสื้อและแมลงปอ แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าต้นน้ำตามที่มีพระราชดำริให้อนุรักษ์ไว้ เพื่อก่อให้เกิดสายน้ำไหลลงไปสู่ลำน้ำสาขาน้อยใหญ่จนถึงแม่น้ำปิงค่ะ พูดถึงเชียงใหม่หลายคนอาจจะคุ้นชื่อกับดอยเต่านะคะ ดอยเต่าเป็นพื้นที่หนึ่งของเชียงใหม่ที่ประสบปัญหาภัยธรรมชาติมาเป็นเวลานาน คนดอยเต่านั้นส่วนใหญ่อพยพมาจากพื้นที่สร้างเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากค่ะ หลังจากที่พวกเขาได้ยกพื้นที่ให้ทางราชการเพื่อนำไปเป็นสร้างเป็นเขื่อน แต่ว่าตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวดอยเต่าดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกร ซึ่งเป็นชาวนาสามารถทำนาได้ปีละสองครั้ง ติดตามจากรายงานของคุณสุมนาแจวเจริญวงศ์ค่ะ
สภาพปัจจุบันของดอยเต่าที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นถิ่นทุรกันดารประสบปัญหาภัยธรรมชาติ ผู้คนยากจน แต่ปัจจุบันดอยเต่าได้รับการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ จนแทบจะไม่เหลือสภาพดอยเต่าในอดีตให้เห็น ชาวบ้านดอยเต่าส่วนใหญ่มาจากจังหวัดตาก โดยเป็นผู้ที่มอบที่ดินทำกินให้สร้างเขื่อนภูมิพล และอพยพมาอยู่ที่ดอยเต่า ชาวบ้านบอกว่าแม้ดอยเต่าจะมีแม่น้ำปิงไหลผ่านหมู่บ้าน แต่เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นที่สูงขนาบแม่น้ำปิง ทำให้ไม่สามารถนำน้ำขึ้นมาใช้ในการเกษตรได้ หลังจากมีโครงการฟื้นฟูชีวิตคนดอยเต่าตามแนวพระราชดำริในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัญหาการทำมาหากินที่แร้นแค้นลดลง เพราะมีสถานีสูบน้ำพลังไฟฟ้า หก สถานี ชาวบ้านที่ออกไปทำงานรับจ้างต่างถิ่นก็กลับคืนมาสู่ดอยเต่า เมื่อมีน้ำถึงพื้นที่เกษตรกรรม ชาวบ้านก็สามารถปลูกลำไยนอกฤดูกาลได้ด้วย โดยมีท่อส่งน้ำถึงโคนต้น
น้ำนี่แต่ก่อนนี่โอ้ยบนประหาบนู้น ข้างปิงนู่น นี่ช่องนี่ ระยะตั้งห้าหกกิโลนู่น บ่านี่จนปลอกปถอกเลยนี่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 ดีแล้วก็ดีขึ้นมาเยอะอย่างนี้ค่ะ มันเป็นอย่างนั้นอ่ะโอ้ยมันดึง สบายใจน้อยหนึ่ง
น้ำเพื่อการเกษตรอะไรต่างๆก็ขาดแคลน ก็ ก็มีปัญหาด้านการเกษตรมากนะครับก็ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับพระราชทานโครงการช่วยเหลือมาอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำแม่ตูบนี้เป็นต้นนะครับ
และที่สำคัญอาชีพหลักที่ทิ้งร้างไปนาน นั่นคือการปลูกข้าวก็กลับมาใหม่ นับเป็นปีแรกนะคะที่ชาวนาที่อำเภอดอยเต่านั้นหน้าใสกันทุกคนเลยค่ะเพราะว่าสามารถทำนาได้ปีละสองครั้งทั้งนาปีและนาปรังโดยมีระบบชลประทานนั้นล้อมรอบถึงหัวคะนาทีเดียวค่ะ ชาวนาที่ดอยเต่าต่างรอเวลานี้มานาน เพราะหากจะรอฝนตามธรรมชาติก็ไม่สามารถปลูกข้าวได้ อาชีพทำนาจึงแทบจะสูญสิ้น แต่ทุกวันนี้เปรียบเสมือนมีก๊อกน้ำอยู่ข้างคันนา สามารถเปิดปิดได้ตามเวลา ชาวนาดอยเต่าจึงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
เมื่อก่อนนี้แห้งแล้งน้ำไม่มีแต่ตอนนี้มีโครงการของพระราชินีมาพวกเราก็ได้ข้าวเยอะ แล้วก็มีน้ำใช้ตลอดปี เพราะพวกเราจะได้กินข้าวเยอะ ไม่ต้องไปรับจ้างที่ไหน
เมื่อมีน้ำป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็กลับคืนมาด้วย ต้นสักหลายร้อยปียังปรากฏให้เห็น โดยชาวบ้านดอยเต่าได้ตั้งปณิธานว่า หากมีน้ำพวกเขาก็จะหยุดบุกรุกทำลายป่า สุรศักดิ์จินตนพันธ์ถ่ายภาพ สุมนาแจวเจริญวงศ์ทีมข่าวสังคม รายงาน
นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทำให้เห็นว่าเมื่อชาวบ้านอยู่ดีกินดีก็จะไม่มีปัญหาอย่างอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาทางด้านความมั่นคงนะคะเราจะพาไปดูชาวบ้านบนพื้นที่สูงตามแนวชายแดนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะซึ่งวันนี้พวกเขาได้ทำหน้าที่สำคัญมากแก่ประเทศชาติอย่างหนึ่งก็คือการเป็นหมู่บ้านที่เป็นยามชายแดนตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะโครงการนี้กลยุทธ์แบบนี้ก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็เห็นผลเป็นรูปธรรมจนหน่วยงานต่างๆนั้นนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมสอดคล้องกับภารกิจค่ะติดตามจากรายงานของคุณกฤษเจนพนิชการใน Sky Report ค่ะ
พื้นที่ดอยยามูจังหวัดแม่ฮ่องสอนบนระดับความสูง หนึ่งพันห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลเป็นแนวเขาที่ติดกับชายแดนไทยพม่ามีฐานปฏิบัติการของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดกองทัพภาคที่สามหรือเรียกว่าบริเวณเนินหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ตั้งกำลังคอยรักษาอธิปไตยของไทยอยู่ห้าจุด แม้ว่าวันนี้สถานการณ์การปะทะกันระหว่างกองกำลังชนกลุ่มน้อยในพม่าจะสงบมานานหลายปีแล้วแต่เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังแนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง ในอดีตครับพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยเคยมีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับชนกลุ่มน้อยแต่ว่าหลังจากมีการพัฒนาพื้นที่บริเวณนี้แล้วเนี่ยสถานการณ์เหตุการณ์การปะทะกันก็ลดน้อยลงถ้าใครมาเที่ยวจะได้เห็นวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่มากางเต็นท์ดูทัศนียภาพเพราะว่าวิวทางฝั่งพม่าก็ยังสวยงามทางฝั่งเราหันไปก็ยังสวยงามอยู่ครับ กลางขุนเขาที่ล้อมรอบไปด้วยทัศนียภาพที่สวยงามและคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติจึงเกิดแนวคิดการเปิดพื้นที่ทหารให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาชีวิตและการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นลักษณะการท่องเที่ยวเชิงทหารอีกแบบหนึ่ง เห็นเส้นทางลัดเลาะคดเคี้ยวไปตามไหล่เขาเนี่ยนะถ้าพูดถึงเป็นจักรยานวิบากหรือว่ามอเตอร์ไซค์วิบากนี่ก็คงสนุกน่าดูแต่ว่าทุกวันนี้คนไทยยังไม่ค่อยนิยมเที่ยวแบบผจญภัยสักเท่าไหร่ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีต่างชาติมาเที่ยวบริเวณนี้กันเยอะมากๆเพราะว่า ธรรมชาติอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีหมู่บ้านชาวบ้านมีการทำงานของทหารให้ดู แนวคิดนี้เป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่พระองค์มีสายพระเนตรที่ยาวไกลให้ชาวบ้านที่เป็นชาวไทยภูเขาทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของการปกป้องอธิปไตยของชาติ พระองค์จึงก่อตั้งโครงการยามชายแดนให้ชาวบ้านที่อาศัยกระจายอยู่ตามผืนป่าทั้งฝั่งไทยและพม่ามาอยู่รวมกันเป็นหมู่บ้านทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาแจ้งข่าวให้เจ้าหน้าที่เมื่อพบเห็นสิ่งผิดปกติล่าสุดสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ให้หมู่บ้านยามชายแดนจากบ้านแม่สวยอูอำเภอเมืองบ้านอาโจบ้านดอยผักกูดบ้านปางคองอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาเป็นส่วนร่วมของกองกำลังประชาชนลักษณะเดียวกันกับแนวพระราชดำริด้วย นี่จึงเป็นพระอัจฉริยภาพของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่บูรณาการการแก้ไขปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรที่ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของชาติกำเนิดเพียงแต่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยรักแผ่นดินไทยและภูมิใจที่อยู่ใต้ร่มพระบารมี สมศักดิ์ใจหาญถ่ายภาพกฤษเจนพนิชการสกายรีพอร์ตรายงาน
ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาคาราวานข่าวสามได้เดินทางไปในหลายจังหวัดทั่วทุกภูมิภาคค่ะเพื่อไปสะท้อนการดำเนินการตามโครงการตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งก่อให้เกิดคุณูปการแก่ประชาชนในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมงานทางด้านศิลปะหัตถกรรมซึ่งสามารถที่จะมีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วโลกนะคะการสร้างงานสร้างรายได้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปจนกระทั่งการสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนนั่นเองค่ะเหล่านี้ก็คือพระเมตตาจากฟ้าสู่ดินซึ่งพวกเราทุกคนทุกฝ่ายต้องช่วยกันสานต่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมและเกิดความยั่งยืนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณสายสวรรค์ครับแหมบรรยากาศดีภาพสวยมากน่าไปเที่ยวนะครับและนี่คือความพยายามของเราในการที่จะเข้าถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะครับด้วยคาราวานข่าวสามสัปดาห์หน้าครับคาราวานข่าวสามลงพื้นที่ภายใต้ชื่อตอนว่าทะเลอนุรักษ์ทะเลใต้นะครับเราจะไปดูโครงการวางปะการังเทียมตามแนวทะเลใต้ก็คือที่ทั้งปัตตานีนราธิวาสด้วย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวทีมงานของเราเนี่ยนะคะดำน้ำทำข่าวเลยนะคะ ติดตามให้ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนช่วงเจาะข่าวเด่นกับคุณสรยุทธ์วันนี้ค่ะ สัมภาษณ์ดีๆการบินไทย คุณปิยะสวัสดิ์อมรนันท์นะคะ เกี่ยวกับกรณี Tiger Airways ค่ะ และทีวี สามร้อยหกสิบ องศามาเฝ้าระวังน้ำป่ากันค่ะ
สวัสดีครับ ทีวี สามร้อยหกสิบ องศาในช่วงเรื่องเด่นเย็นนี้วันนี้มาหาทางรับมือน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มกันครับ ทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับเราจะมาวิเคราะห์สถานการณ์น้ำแต่วันนี้ไม่ได้เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำเพื่อการเกษตรครับแต่เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำเพื่อที่จะรับมือกับ น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูเกณฑ์เลยนะครับว่าเกณฑ์ในการดูนั้นเราจะดูอย่างไรเพื่อที่จะรู้ว่าจะเกิดน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มเกิดขึ้นดูง่ายๆจากปริมาณน้ำฝนนะครับดูเลยนะครับก็คือว่าดูที่ระดับ เก้าสิบ มิลลิเมตรเลยนะครับถ้าเกิดฝนตกในเวลา เก้าสิบ มิลลิเมตรในเวลาอันสั้นนะครับให้เตือนระวังน้ำป่าไหลหลากได้แล้วแต่ถ้าฝนมากถึงทะลุไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรในเวลาอันสั้นนะครับก็เตรียมอพยพคนออกจากพื้นที่เสี่ยงได้เลยนะครับข้อมูลนี้ผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่านี่เป็นเกณฑ์พื้นฐานเท่านั้นนะครับเพราะว่ายังมีปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้องอีกโดยเฉพาะช่วงนี้คุณผู้ชมฟังดีๆนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าดินทุกพื้นที่อุ้มน้ำไว้จนอิ่มตัวมากแล้วโอกาสเสี่ยงมีขนาดที่ว่าหากมีฝนตกเพียงแค่ ห้าสิบ มิลลิเมตรหรือ ห้า เซนติเมตรในเวลาสั้นๆก็อาจต้องประกาศเตือนภัยให้เฝ้าระวังน้ำป่าและดินโคลนถล่มได้แล้วนอกจากนี้พื้นที่ไหนที่มีโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่ไม่มั่นคงหรือสังเกตง่ายๆก็คือหากตรงไหนไม่มีป่าไม้ปกคลุมและอยู่ตามทางน้ำไหลผ่านก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษตัวอย่างของพื้นที่เหล่านี้น่าตกใจมากครับเพราะว่าอยู่ในภาคเหนือทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับฝนช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเป็นฝนจากมรสุมเท่านั้นเรายังไม่เจอพายุสักลูกเลยนะครับพายุที่จะเจอปีนี้คาดว่าจะเข้าไทยในเดือนกันยายนซึ่งคาดว่าปีนี้เราจะเจอจำนวนสองลูกถ้าเข้าในเดือนกันยายนบริเวณที่จะเจอเต็มๆก็คือภาคอีสานตอนกลางตั้งแต่อุบลราชธานีนครราชสีมาไปจนถึงภาคกลางแต่ถ้าพายุมาล่าไปเข้าในเดือนตุลาคมพื้นที่รับพายุจะอยู่แถบภาคอีสานตอนบนไปจนถึงแถวจังหวัดน่านครับ ดังนั้นนะครับช่วงนี้เรามาติดตามข้อมูลอากาศเพราะว่ามีการเตือนภัยออกมาแล้วครับ วันนี้ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือและอีสานตอนบนมีกำลังแรงขึ้นนะครับแถมลมมรสุมฤดูฝนก็มีกำลังแรงขึ้นด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาจึงประกาศเตือนภัยฝนตกหนักและคลื่นลมแรงโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเฝ้าระวังกันอีกแล้วก็ได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยาลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์เลยหนองคายและนครพนมคราวนี้เตือนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งด้วยจับตาเสาร์อาทิตย์นี้นะครับร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกสองพื้นที่นี้จะมีฝนตกหนักเป็นลำดับต่อไปครับ แล้วเรามาติดตามความเปลี่ยนแปลงของโลกกันใหม่นะครับกับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณเพราะนี่คือ ทีวีสามร้อยหกสิบองศาสวัสดีครับ
ไดอารี่สีเขียว
รถลำเลียงพันธุ์ปลา พาหนะสำคัญในการนำพันธุ์ปลาจากศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำทั้งสามแห่ง ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ไปสู่อ่างเก็บน้ำที่เขื่อนและโรงไฟฟ้าต่างๆทั่วประเทศ เป็นรถลำเลียงพันธุ์ปลาที่ควบคุมอุณหภูมิตลอดระยะเวลาของการเดินทาง ทำให้ปลาทุกตัวอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปล่อยสู่แหล่งน้ำเพื่อเจริญเติบโตต่อไป
รถคันนี้ก็จะมีหน้าที่ลำเลียงปลาจากแหล่งผลิตสามแหล่งทั่วประเทศ เป็นอุปกรณ์สำคัญในการที่เราจะต้องนำปลาไปปล่อยในที่ไกลๆและเราต้องการพันธุ์ปลาที่แข็งแรง เราก็จะบรรจุออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงในถุงแล้วเอาขึ้นรถมาลำเลียงด้วยรถคันนี้ รถคันนี้ลักษณะเด่นก็คือว่ามีการควบคุมอุณหภูมิไว้ตลอดเส้นทางให้อุณหภูมิเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบ องศา ซึ่งอุณหภูมิขนาดนี้ปลาจะไม่อ่อนเพลียเพราะว่าเขาจะไม่อึดอัด กิจกรรมเขาจะน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไปถึงเส้นทางเนี่ยอากาศก็จะพอเขาก็จะแข็งแรง เมื่อไปปล่อยลงแหล่งน้ำเนี่ยเขาก็จะสามารถหลบหลีกหลบลี้หนีภัยได้อย่างปลอดภัยเรามีรถลำเลียงพันธุ์ปลาเนี่ยที่เป็นของเรามากว่าสิบปีแล้ว
กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
ไปส่งที่บ้านเอาไหม แวะไปดื่มนมที่บ้านเราก่อนนะอืม
เตรียมร่างกายของลูกน้อยให้แข็งแรงด้วยดูเม็กซ์ไฮคิวผสมพรีไบโอโปรเทค
อร่อยเนอะไปกันเถอะ
ลองเลยค่ะ เพื่อลูกรักแข็งแรง
เพื่อศักยภาพที่พร้อมสู่อนาคตของลูกรักดูเม็กซ์ไฮคิว
เขาอายเป็นสิวอุดตัน ไปเซเว่นอีเลฟเว่นซื้อชุดแผ่นแอคนิแคร์เปลี่ยนหน้าสิวเป็นหน้าดูใส ท่องไว้เป็นสิวอุดตัน ซื้อชุดแผ่นแอคนิแคร์
ผู้บริหารต้องไตร่ตรองทุกเรื่อง ผมเลือกดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสม Extra Herbs ทุกวันครับ
โกนหนวดด้วยความเรียบและลื่นสบายกับ Gillette Mark ทรี แล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไป Gillette Mark ทรี ที่มีชื่อเสียงเพราะมีสารเคลือบใบมีดเหมือนเพชรให้คุณระคายเคืองน้อยกว่าให้คุณประหลาดใจกับราคาเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
ถูกสุดที่เทสโก้โลตัสมรกตน้ำมันปาล์มยี่สิบเจ็ดบาทมามี่โปโกะผ้าอ้อมเด็กหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทองุ่นแดงกิโลละห้าสิบแปดบาทถึงแปดสิงหาคมนี้ที่เทสโก้โลตัส
ฟังปจป่วนเริ่มกันยายนนี้
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
รักลูกต้องให้ลูกดู รักพ่อต้องให้พ่อดู รักแม่ต้องให้แม่ดูนะครับ
ชุมชนนิมนต์ยิ้มทุกวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกาทางช่องสาม
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันนะครับวันนี้ครั้งแรกที่กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทยมาเปิดใจนะครับ ทำไมการบินไทยถึงตัดสินใจจะไปลงทุนไม่ใช่จะไปฮะไปแล้วนะครับ ลงนาม เอ็ม โอ ยู แล้วกับ Tiger Airways ซึ่งจะก่อสายการบินใหม่ก็คือไทยไทเกอร์ คำถามก็คือว่าการบินไทยถือหุ้นในนกแอร์อยู่แล้ว ซึ่งเป็น low cost ทำไมถึงจะไปทำไทยไทเกอร์ซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำหรือ low cost เหมือนกัน ดรปิยสวัสดิ์อมรนันท์อยู่กับผมนะครับสวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์
ถามก่อนเลยนะฮะนกผิดอะไร
ครับ
ทำไมถึงจะไปเอาเสือไทเกอร์ เหมือนกับจะมาฆ่านกหรือเปล่า
นกเป็นนกที่ไม่โตสักที
อืม
การบินไทยถือหุ้นในนกแอร์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่เหลือเป็นผู้ถือหุ้นอื่นหลากหลาย
อืม
การบินไทยมีที่นั่งในบอร์ดสี่คนก็เป็นส่วนน้อยนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยากให้นกเนี่ยเป็นสายการบินต้นทุนต่ำที่
อืม ครับ อืม
ให้บริการทั้งในประเทศไทยและในภูมิภาคนี้
อืม
ก็พยายามผลักดันมาเป็นเวลานานแต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการตอบสนองนกก็บินอยู่เฉพาะในประเทศไทยแล้วก็มีความสุขกับการให้บริการภายในประเทศไทยเครื่องบินก็เป็นเครื่องบินเก่าเครื่องบินเก่าก็เสียบ่อย
ครับ อืม ครับ
ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็สูง
ครับ
ไม่ตรงต่อเวลาอันนั้นก็คือปัญหาของของนกแอร์ทีนี้ผมก็เลยถามนกแอร์ว่าตกลงเอาไงแน่
ดีเลย อ่า
เมื่อไหร่จะบินภูมิภาคสักทีเนี่ยเราอยากให้บินไปภูมิภาคก็คืออย่างเช่นกรุงเทพปีนังกรุงเทพ
ฮะ
ไป
เซินเจิ้น
เซินเจิ้นไปมาเก๊าไปมาดรัสเนี่ยปีหน้าอยากให้ไปแล้วเพราะว่าเป็นตลาดที่เราเราไม่มี
มาเก๊า
คู่แข่งเราไม่มีสายการบิน low cost เลยนะเป็นช่องโหว่ใหญ่ของการบินไทย
อืม ครับ
นกก็บอกว่าไม่ไปขออยู่ในประเทศก็แล้วกันตอนนี้กำลัง ทำกำไรได้ดีปีนี้
อืม
ขอสร้างตลาดในประเทศให้แข็งแรงก็เลยตกลงกันก็เอาละก็ดีแล้วนกแอร์ก็เป็นสายการบินต้นทุนต่ำไม่ถึงก็เป็น low cost แบบ low cost จริงๆนะครับต้นทุนต่ำ
อืม
บินอยู่ในประเทศไทยแล้วผมคิดว่าก็ดีนะก็เป็นดีสิ่งที่ดีสำหรับประชาชนเพราะว่านกแอร์ก็มีนโยบายในการที่จะบินไป เมืองที่ยังไม่มีการให้บริการเครื่องบิน
อืม
อย่างเช่น แพร่น่านเลยชุมพรเป็นต้น
อืม ครับ
นะครับคือผมคุยทั้งกับประธานนกแอร์คุยกับทั้งผู้บริหารนกแอร์เสียงเหมือนกัน
อืม ฮะ
ก็คือขอบินในประเทศไทย
อืม
เครื่องบินจะมีใหม่มาไหมไม่ชัดเจนไม่มีแผนชัดเจนยังไม่เคยเห็น business plan เลยว่าหน้าตาเป็นยังไง
อืม ฮะ
ก็ถ้าอย่างนั้นก็บินในประเทศต่อไป การบินไทยเนี่ยรอไม่ได้เราจำเป็นต้องหา
ทำไมทำทำไมถึงรอไม่ได้อาจารย์งั้นคือนกแอร์ยืนอาจารย์ยืนยันว่านกแอร์การบินไทยถามแล้ว
รอไม่ได้ ถามแล้วถามแล้วชัดเจนแล้วก็แล้วก็
พยายามบังคับให้เขาทำได้ไหม
พยายามแล้วมาหลายหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นดีดีการบินไทยเนี่ยนะเก้าเดือนแล้วนะ เข้ามาก็พยายามเร่งให้ทำมาโดยตลอด
อืม
ก็ปรากฏว่ามันมันไม่เดิน
อืม
แล้วก็ชัดเจนแล้วว่าเขาจะไม่เดินอย่างนั้นแต่ในขณะที่ไอ้ตลาด low cost เนี่ยคือตลาดที่โตเร็วที่สุดเลยนะในขณะนี้
เออ ครับ
ในเอเชียเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็นตลาด low cost ในยุโรปมันขึ้นไปถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยุโรปอเมริกาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราคิดว่าเอเชียเนี่ยยังไงโตขึ้นไป
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ได้แน่นอนในภูมิภาคนี้อย่างเช่นกรุงเทพไปอินเดียไปย่างกุ้งบางประเทศเนี่ย เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย การบินไทยมีส่วนแบ่งตลาด
อืม
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
วันนี้ลงมาเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Low cost airline เจ็ดปีที่แล้วมีส่วนแบ่งตลาด สองเปอร์เซ็นต์
ฮะ
วันนี้ขึ้นมาเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีส่วนของการบินไทยเลย
อืม
เป็นตลาดที่โตมากและหายไปเราเสียโอกาสไปเยอะมาก
คือการบินไทยเสียลูกค้าไปเฉยๆเลย
เสียลูกค้าไปคือมันมีลูกค้าของการบินไทยส่วนหนึ่งที่เขา ไม่ว่าว่าไม่มีบริการดีขอให้ราคาต่ำที่หนีไป
รวมถึงลูกค้าใหม่
ลูกค้าใหม่เพราะว่า สายการบินเหล่านี้เนี่ย
อืม
ราคาถูก
ครับ
บินไม่ไกลเนี่ย เขาเขาไม่ว่าไม่มีบริการดีคนไทยหกสิบห้าล้านคนเคยขึ้นเครื่องบินหกล้านคน
อืม ครับ อืม
ห้าสิบเก้าล้านคนไม่เคยขึ้นเครื่องบิน
อืม
จะเห็นได้ว่าตลาด สำหรับคนที่ต้องการ low cost airline เนี่ยมีเยอะมาก
อืม อืม
ในประเทศไทยเองเราก็เสียส่วนแบ่งตลาดไปเยอะนะครับ
ครับ
เจ็ดปีที่แล้วเนี่ย เรามีส่วนแบ่งตลาด แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
วันนี้เรากับนกแอร์มีส่วนแบ่งตลาด
รวมกัน
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นบริษัทอื่น low cost airline ตอนนี้เนี่ย ส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์